สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Victory Mom นะคะ และแหม่มคัทลียาแมคกินทอชค่ะ คุณผู้ชมจะได้รู้เรื่องราวของการเตรียมความพร้อม ลำดับขั้นตอน แล้วก็ความสำคัญของการตั้งครรภ์เพื่อทำยังไงให้ลูกน้อยของเราเนี่ยนะคะ มีสุขภาพที่ดี ไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมของทั้งคุณแม่และคุณพ่อก่อนการตั้งครรภ์ตอนการตั้งครรภ์แล้วก็ ขั้นตอนทั้งหมดเพื่อที่จะทำให้ทั้งลูกและแม่ออกมามีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับคุณหมอแล้วก็แขกรับเชิญพิเศษวันนี้นะคะ เราไปชมละครกันก่อนเลยค่ะ
ภรรยาแพ้ท้องอยากกินแต่ของหวานหวานว่าแต่กินแต่ของหวานเนี่ยจะอันตรายต่อลูกไหม โอ้โหสามีแสนดีพอเห็นเมียท้องก็เอาใจดูแลเออนวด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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใจใจใจเย็นใจเอาขมอมเลยขมับขมับเลย
โอ้โห นี่มันนวดแบบมืออาชีพเลยนะเนี่ย
อืม
โอ้โหดึงดึงดึงเส้นโอ้โหเฮ้ยสุดยอด
ไหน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 คลายคลายเส้นที่ตรงเท้านะ
โอ้ยนวดเท้าด้วยคลายเส้น
โอ้จะเจ็บหรอ ไม่เจ็บเนี่ยเออจะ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 อืม
สบายไหมล่ะสบายไหมล่ะ สบายละสิโอ้โห
ไหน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  คลายเส้นอีกที
อะไร
อืมเปิดโพรงจมูกอีกที
เปิดโพรงจมูกด้วยโอ้นี่มันหมอนวดมืออาชีพจริงๆ
โอ
หยุด
เฮ้ยเอาเอาเอาอะไรไปอะไรไปอะไร
้เธอทำไมที่รักสบายไหมจ๊ะที่รัก
ไปโดนเส้นอะไรเขาหรือเปล่าเนี่ย
ก็ สบายนะแต่มัน โอ้ย มันได้กลิ่นอะไรเหม็นๆน่ะ
เออใครมากินปลาร้าตรงนี้หรือเปล่า
อืม <laughs> ก็กินเท้าของตัวเองนั่นแหละ
โอ้โหกลิ่นเท้าขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
อ๋อนวดเท้าแล้วมานวดหน้าเฮ้ยทำไมไม่นวดหน้าก่อนแล้วค่อยไปนวดเท้าล่ะ
อืมกลิ่นหอมชื่นใจ
เอาที่รักจะรังเกียจทำไมล่ะมันก็กินเท้าของตัวเองอะ
โอ๊ย
เออของตัวเองเนี่ยจะรังเกียจทำไมล่ะ
ไม่นวดแล้วไปหาอะไรมาให้กินหน่อยสิหิวแล้วเนี่ย
อ้าวคนท้องหิวแล้ว
จะกินอะไรเลยจะที่รัก
เขาอยากกินโรตีราดช็อกโกแลต
ไปอาบังหน้าหมู่บ้านเลย
ได้เลยจ้ะ
แล้วก็อยากกินไก่ทอดราดช็อกโกแลต
ไปร้านไก่ทอดไง
ได้เลยจ้ะ
ก็อยากกินผัดผักบุ้งราดช็อกโกแลต
เออไปร้านข้าวต้มหน้าปากซอยเลยว้าย
ได้เลยจ้ะ เฮ้ย แต่เอาช็อกโกแลตราดทุกอย่างไม่ได้นะจ๊ะที่รัก
เออนั่นน่ะสิ
อืมก็เขาอยากกินของหวานน่ะ
อ๋อคงอยากกินอะไรหวานๆเออไก่ทอดมันมัน
แต่ไก่ทอดมันเป็นของคาวนะ
ก็อยากกินของหวานที่มีโปรตีนด้วย
ไม่ใช่ของหวานนะ
อ้าวแล้วผัดผักบุ้งอ่ะ
อืมมีเหตุผล
ก็เขาอยากกินผักที่เป็นของหวานน่ะ
เออนี่ก็มีเหตุผลแต่เหตุผลแปลกๆนะ
โอ้ยที่รักมันไม่เข้ากัน
อืม
เอาเอาโยเยแล้วโยเยแล้วโอ้โหนิ่งเตะนิ่งเตะ
เขาท้องอยู่นะเขาอยากกินอะไรก็ต้องได้กินสิ
อืม ดู ดูเอาแต่ใจน่าดูเลย
โอ้ยคนท้องคนไส้นี่อารมณ์แปรปรวนจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> อยากกินของหวานใช่ไหมจ๊ะที่รัก
อืม
เอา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 
ได้จ้ะเดี๋ยวเขาจัดให้
เอาจัดให้เขาหน่อยนะเออแหมทั้งรักทั้งห่วงขนาดนี้เอาจัดให้เขาเลยของหวาน
น่ารักที่สุด
นี่จ้ะที่รัก
อืมดูสิลูกพ่อน่ารักที่สุดเลยอ่ะเตรียมของหวานให้เราสองคนด้วย
อืม เอาอกเอาใจอยากกินอะไรก็จัดให้หมดเลยแหมสามีดีจริงๆโชคดีมีสามีและ
ที่รัก กินได้หมดทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
พร้อมหรือยังจ๊ะลูกอื
พ่อที่น่ารักขนาดนี้อืม
ม
อืม
พร้อมแล้วจ้ะ
อืมอับดุลเอ้ย
อืม เอ้ย
ถามไรตอบได้
ได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
เล่นเป็นคาเฟ่เลย
เฮ้ยเก่งจังเลย
นี่แกสองคนมาจากคณะไหนเนี่ย
งั้นพร้อมแล้ว เรามากินกันเลยดีกว่าเอาเลย
หยุ
เอาละครับเริ่มกินอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแกเป็นใครเนี่ย
ดเดี๋ยวหยุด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  นี่แกเป็นคนท้องแกจะกินของหวานขนาดนี้ได้ไง
อ๋อเพื่อน
เอ้าก็ฉันอยากกินน่ะ
ไม่ได้แกรู้ไหมว่าคนท้องเสี่ยงมากที่จะเป็นเบาหวานของพวกนี้ห้ามกินดมก็ไม่ได้เดินผ่านยังไม่ได้เลย
อ๋อเพื่อนเขาเป็นห่วงไง
เอ้าเนี่ยสามีฉันเตรียมให้เยอะแยะขนาดเนี้ยแล้วจะให้ฉันทำยังไง
เดี๋ยวฉันช่วยแกเอง
เออเดี๋ยวเพื่อนเขาช่วยแกเองเขาเป็นห่วงแกไงเออเฮ้ยอะไรปิ่นโตโอ้โหมาเป็นเถาเลยเฮ้ยมันโกยมันโกยไปแล้วครับไปแล้วของหวานมันโกยไปเกือบหมดแล้วโอ้โหหยิบโน่นหยิบนี่เหมือนอย่างกับอยู่ในร้านบุฟเฟ่เลยนะแกเฮ้ยดูหน้าเพื่อนแกบ้าง
ฮะ สองสามสี่
เฮ้ย วันนี่แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ
ฉันก็ช่วยแฟนพี่ไม่ให้เป็นเบาหวานไงฉันอ่ะไม่ได้ท้องฉันกินได้
อ๋อเหรอ
นี่ฉันก็ไม่ได้ท้องเหมือนกัน
เออสามีเขาก็ไม่ได้ท้องนี่
ไม่ได้พี่เป็นสามีคนท้องพี่ก็กินไม่ได้เดี๋ยวสารความหวานมันจะกระเด็นใส่ลูก
เอ้า เฮ้ยสารความหวานมันกระเด็นกันได้ด้วยเหรอเนี่ยเอ้ยนี่แกมั่วนี่
งั้นที่รัก ไปชงโกโก้ให้เขาหน่อยเอาน้ำตาลช้อน
เอาเอายอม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 หน่อยเอา
ได้จ้ะที่รัก
ไม่ได้
เอาอะไรอีก
คนท้องอ่ะกินน้ำตาลไม่ได
เขากินแค่ช้อนเดียวนะ
้
เอ้าแล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันช่วยเอง
ช่วยยังไง
เอ้า แล้ว ถ้าบ้านฉันไม่มีน้ำตาลเนี่ยฉันจะทำกับข้าวยังไงอย่าบอกนะว่าให้ฉันกินแค่ข้าวเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ข้าวเปล่าแกก็กินไม่ได้
อยู่ยากแล้วข้าวเปล่าก็กินไม่ได้
เอ้า แล้วทีนี้จะทำยังไงอ่ะ
แกรู้ไหมว่าข้าวอ่ะมันเป็นคาร์โบไฮเดรตเดี๋ยวมันจะกลายเป็นน้ำตาลคนท้องอ่ะกินน้ำตาลไม่ได
โอ้โหมัน้ห้ามทุกอย่างเลย
โอ้ย แล้วจะทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเองคนอื่นเขารู้มุกแกหมด
เดี๋ยวฉันจะช่วยแกเอง
พี่รู้ได้ไงอ่ะว่าฉันจะพูดคำนี้อ่ะ
แล้ว
อ้าวก็แกเก็บของไปขนาดเนี้ยแกไม่เก็บของไปหมดบ้านเลยล่ะ
ได้
เอาเออเฮ้ยเฮ้ยซวยละดันไปเปิดช่องให้มันเข้าทางมันเลยเนี่ย
เฮ้ย ไอ้วัน วันเฮ้ยไปไหนอะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหมันเข้าครัวไปแล้ว
เฮ้ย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 น้ำปลาฉันเฮ้ยกะปิฉัน
โอ้โห โอ้โหมันเก็บเรียบเลยข้าวสารกะปิน้ำปลาน้ำมันพืชไข่
น้องลูกมันเอาไปด้วยอ่ะ
โอ้ยหมดเหมือนโดนยกเขาเลยเกลี้ยง
หมดหมดเลยอ่ะโอ้
เกลี้ยงยิ่งกว่าโดนปล้นอีก
ไม่น่ามาเยี่ยมเลยอ่ะโอ้
ไอ้วัน
ย
หลังจากที่ชมละครสั้นไปนะคะ หลายๆคนก็คงน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะขั้นตอนหรือว่าภาวะการเป็นเบาหวานเนี่ยสำหรับทั้งคุณแม่แล้วก็รวมไปถึงคุณลูกเนี่ยอันตรายมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงคุณพ่อหรือตัวสามีเองเนี่ยควรจะต้องดูแลยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาถามผู้เชี่ยวชาญพร้อมกับแขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์แพทย์หญิงวิรดาดุลยพัฒน์นะคะ สาขาวิชาเวชศาสตร์มารดาและทารกปริกำเนิด ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยานะคะ แล้วก็ขอต้อนรับน้องเปิ้ลภารดีวงศ์สวัสดิ์ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูจากละครแล้วเป็นยังไงคะ ดูว่าแบบมันจริงจังมาก มันน่ากลัวขนาดนั้นไหมคะ กับการเป็นเบาหวานในขณะที่ตั้งครรภ์
ก็ดูแล้วก็เหมือนเป็นเป็นเรื่องที่เจอได้เรื่อยๆค่ะ ตอนที่เราฝากมาเจอคนไข้ที่มาฝากท้องค่ะ
ค่ะ
ก็ภาวะเบาหวานในระหว่างตั้งครรภ์ก็เจอได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
อืมยังไงยังไงก็ต้องมีหลุดมาบ้างถูกไหมคะ
ก็มีหลุดมาใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วจริงๆมันเกิดจากการที่มันน่าจะเป็นสองประเภทไหมคะคุณแม่ที่อาจจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วเป็นก่อนที่จะตั้งครรภ์แล้วกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วทานหวานเยอะๆหรือทานอาหารที่ทุกคนบำรุงก็จะเกิดภาวะเบาหวานด้วยไหมคะคุณหมอช่วยอธิบายหน่อย
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยจริงๆก็เบาหวานเนี่ยนะคะ ก็จะต้องแบ่งให้เป็นสองประเภทหลักๆก่อนค่ะ ก็คือเป็นเบาหวานที่เป็นมาก่อนตั้งครรภ์อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวินิจฉัยอยู่แล้วนะคะ กับเป็นภาวะเบาหวานที่เพิ่งเกิดขึ้นในระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ
อือฮึ
หรือที่เรา
ค่ะ
อ่า
เรียกว่าเป็น จี ดี เอ็ม ค่ะ
อ
จี ดี เอ็ม เหรอคะ
ื
ใช่ค่ะ
ม
เป็นคำที่เราใช้บ่อยๆ
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นเบาหวานไหมคะคุณหมอ
ต้องบอกว่ามีโอกาสค่ะ มีมีโอกาสที่จะเป็นได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยเสี่ยง
อืม
เช่น มีคนในครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่ของเขาเคยเป็นเบาหวาน ภาวะเบาหวานมาก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าท้องที่แล้วเนี่ยลูกตัวโตค่ะ หรือว่าในระหว่างฝากครรภ์เนี่ยมีตัวของปัสสาวะมีกลูโคสปนค่ะ
อืม
อืม
หรือว่าท้องที่แล้วเคยเป็นเบาหวานมาก่อน ก็ท้องนี้ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงเพิ่มขึ้น
โอ้
อ๋อ
กลุ่มเสี่ยงถ้าอย่างนั้นพูดถึงว่ากลุ่มเสี่ยงก็คือคนที่อาจจะเคยเป็นอยู่แล้วหรือคนที่มีครอบครัวมีประวัติเป็นเบาหวาน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหมคะแล้วมี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีกลุ่มอื่นๆไหมที่จะเป็นถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงของการที่จะต้องมานั่งระวังเรื่องการเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ
คือจริงๆภาวะเบาหวานเนี่ยนะคะ เบา เบาหวานในระหว่างตั้งครรภ์นะคะ นอกจากความเสี่ยงที่ได้บอกไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อุบัติการเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเชื้อชาติด้วยค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นคนที่เป็น คอเคเชียนผิวขาวเนี่ยเขาก็จะมีอุบัติการการเป็นภาวะเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์หรือว่า จี ดี เอ็ม เนี่ยน้อยกว่า แต่อย่างถ้าเราที่เป็นคนเอเชียเนี่ยค่ะ ก็จะเพิ่มก็จะเจอเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ อ๋อ คืออย่างนี้หมายความว่าคนที่ผู้หญิงสมมติเราปกติเราไม่ได้มีลูกแล้วเราก็ไม่ได้มีแบบว่าเอ่อคนในครอบครัวว่าจะมีประวัติเป็นเบาหวานอะไรเลยแต่พอมาตั้งครรภ์ก็คือมีสิทธิ์ที่จะเป็นเบาหวานได้ทุกคนอย่าง
อืม
ใช่
นี้เพราะว่าอะไรอะคะคุณหมอ
อ่าเพราะว่าอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าคนที่ท้องเนี่ยค่ะก็จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์จะมีรกใช่ไหมคะในรกเนี่ยเขาก็จะมีการสร้างฮอร์โมนออกมาค่ะซึ่งจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งเนี่ยที่เขาจะไปกระตุ้นทำให้ภาวะการเมตาบอลิซึมหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าการ
เผาผลาญ
การเผาผลาญการเก็บน้ำตาลนะคะโดยใช้ตัวฮอร์โมนหนึ่งที่ชื่อว่าอินซูลินนะคะ
ค่ะ
ทำให้อินซูลินของคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยเหมือนมีความแบบ
อืม
เก็บฟังก์ชันได้ไม่ดีมีความเหมือนดื้อต่อ
อืม
อืม
การแบบเก็บน้ำตาลเพิ่มขึ้นค่ะ
โอ้ยตายแล้วน่ากลัวมากเลยเนาะ
อืม เออน่ากลัวจังเลยแล้วยังไงเราต้องสังเกตยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ
สังเกตยังไงใช่ไหมคะจริงๆก็ถ้าคนที่ ไม่เคยเป็นเบาหวานมาก่อนค่ะก็จะไม่ได้มีอาการอะไรก็จะเหมือนคนปกติทั่วไปค่ะก็เช่น
ค่ะ
คลื่นไส้อาเจียนธรรมดาค่ะแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นเบาหวานตั้งแต่ก่อนที่จะตั้งครรภ์อยู่แล้วค่ะก็จะมีอาการเหมือนคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเช่นหิวน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยค่ะน้ำหนักลดโดยที่หาสาเหตุไม่ได้
อันนี้อ่ะสมมติหิวน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยแล้วก็เอ่อ
ค่ะ
น้ำหนักลด
น้ำหนักลดหาสาเหตุไม่ได้อันนี้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเป็นทุน
เป็นเบาหวานอยู่อยู่แล้วใช่
ใช่
ถูกไหมคะ
ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ
แล้วสำหรับแม่ๆที่ ที่ไม่ได้ไม่ได้เคยเป็นเบาหวานมาก่อนแต่เหมือนมีอาการเนี่ยมันมันอาการจะเป็นยังไงนะคะที่คุณหมอบอก
ค่ะ
สำหรับคุณแม่ที่น่าจะมีอาการเป็นเบาหวานแล้ว
เป็นเบาหวานในระหว่างตั้งครรภ์ใช่
ในระหว่างตั้ง
เราตั้ง
ไหมคะ
ครรภ์นะคะ
ครรภ์
ที่เป็น จี ดี เอ็ม เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออาจจะไม่ได้มีอาการอะไรค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่ที่คุณหมอบอกว่ามีแบบอาจจะคลื่นไส้อาเจียน
อืม ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นอาการที่เจอได้ในคนท้องอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยก็จะบอกได้ยากว่าเอ๊ะเขามีภาวะเบาหวาน
อืม
ในระหว่างแทรกซ้อนอยู่หรือเปล่าใช่
แทรกซ้อนหรือเปล่า อ๋อใช่เพราะว่าคนท้องอ่ะบางทีเขาก็คือเหมือนอาการแพ้ท้อง
ค่ะ ใช่ปกติ
ถูกไหมคลื่นช้าคลื่นไส้เวียนศีรษะเออมันเป็นเรื่องปกติแต่แปลว่าอาการของเบาหวาน
เป็นหัวมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ในขณะตั้งครรภ์อาการเดียวกับการแพ้ท้อง
ก็มีส่วนค่ะมีส่วนที่อาจจะแบบมา overlap กันได้
แล้วมีอะไรอีกไหมฮะอาจารย์ที่เราจะสังเกตได้ว่าแบบเอ๊ะอันนี้น่าจะต้องเช็คและน่าจะต้องไปหาคุณหมอและ
ค่ะ
สำหรับคนที่ตั้งครรภ์แล้วเบาหวานเนี่ย
คือ คือจริง อืมคือจริงๆต้องบอกว่าในคนท้องอะค่ะเราก็อาจจะดูแค่จากอาการหรือว่าดูจากของความเสี่ยงอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็โดยปกติเนี่ยตามที่แบบแนะนำกันเลยเนี่ยก็คือคนท้องทุกคนนะคะก็คือควรที่จะได้รับการตรวจคัดกรองเรื่องของเบาหวาน
อ
ค่ะ
ค่ะดูแค่อาการอย่างเดียวบางทีอาการมันก็จะมีความแบบคล้ายกับคนที่เป็นตั้งครรภ์ทั่วไปค่ะเพราะฉะนั้น
ืม
อืม
การคัดกรองเนี่ยก็มีเป็นสิ่งที่สำคัญ
ค่ะ
โอ้ก็ต้อง
อย่างนี้ มันยากมากเลยนะคะพี่แหม่มเพราะว่าคือคนท้องอะปกติก็จะแบบอยากทานนู่นทานนี่สามีก็อยากจะบำรุงเพื่อนพ่อแม่
จริง อ่ะ ก็ซื้อ
ก็อืมจัดเต็มไปกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราก็ทานแบบเรามันยังไม่ได้นะคะเพราะว่า
โอ้
<laughs> เราก็เคย
เพราะว่าเรามีอีกหนึ่งชีวิตนะคะเราก็ต้องทานมากกว่า
ใช่ เราก็จะรู้สึก
ใช่
ปกติเออ
เออเราก็จะรู้สึกว่าก็อ่ยากทานอย่างของเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลประสบการณ์ตรงเลยค่ะพี่แหม่ม
ใช
ค่ะ
คือตอนท้องก่อนท้องเนี่ยคือเป็นสาวไซส์ เอ็กซ์ เอส แต่พอท้องปุ๊บกลายเป็นไซส์
อืม
เอ็กซ์ แอล ทันทีเลยค่ะเพราะเรารู้สึกว่าลูกอะอยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยทานไปเถอะโอ้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเส้นข้าวอะไรทุกอย่างคือทานเพื่อให้เต็งแบบรู้สึกว่าเราต้องอิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่คือจริงๆไอ้พวกเหล่านี้คือมันอันตรายหมดเลยใช่ไหมคะ
อืม โดบเต็มที่เออ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราได้อาหารที่มากเกินพอดีอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะก็จะเป็นอันตรายเพิ่มความเสี่ยงได้ค่ะ
อ่าคุณหมอเราก็นึกว่าเอ๊ะเรามีเราท้องปั๊บเรามีสิทธิ์ที่จะได้
อืม ใช่
นึกออกมา spoil ตัวเองเก้าเดือนน่ะ
ถูกต้องค่ะพี่แหม่มมันเป็นช่วงนาทีทองอะค่ะอืม
ใช่ แต่แปลว่าแปลว่า สุภาพสตรีที่กำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทานไม่ว่าจะแป้งหรือจะน้ำตาลหรือจะอะไรเนี่ยอย่าเกิน พอดีถูกไหมคะเราก็ต้องควบคุมอยู่ดี
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะหิวทำไงคะคุณหมอ
อืม
หิวใช่ไหมคะก็ต้องอดทน
เอาหิว อดทนตายแล้ว จริงเหรอ
มันเป็นคำที่บอกไม่ได้สำหรับผู้หญิงท้องนะคะคำว่าอดทนเนี่ยค่ะไม่มีในพจนานุกรมไทยนะคะบัญญัติไม่ได
อ๋อ นั่นน่ะสิ ไม่มีไม่รับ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 แล้วเราจะพบความเสี่ยงยังไงคะคุณหมอถ้าเกิดสมมติว่าเกิดเป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่เกิดมีอาการเบาหวานขึ้นมาเนี่ยมันจะเสี่ยงกับอะไรบ้าง
้
อ๋อเสี่ยงกับอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกค่ะก็คือต้องแบ่งเป็นเป็นเบาหวานก่อนตั้งครรภ์กับเป็นระหว่างตั้งครรภ์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นก่อนตั้งครรภ์เนี่ยความเสี่ยงจะเยอะกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ความเสี่ยงอะไรบ้างก็ทางแม่ก็คืออย่างเช่นอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็น เรื่องของเบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไตค่ะหรือว่าเป็นเลือดในเอ่อเป็นกรดในกระแสเลือดเพิ่มขึ้นค่ะก็จะมีภาวะติดเชื้อเพิ่มขึ้นอันนี้คือคนที่เป็นมาก่อนนะคะส่วนถ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เกิดว่าคนที่สำหรับของลูกนะคะก็
ค่ะ
จะเพิ่มความเสี่ยงก็คือเช่นว่าลูกอาจจะตัวโตผิดปกติคลอดลำบากค่ะแล้วก็บางทีเนี่ยเวลาน้ำตาลนะคะเวลาที่แม่เป็นเบาหวานนะคะก็
อืม
ค่ะ
น้ำตาลเขาจะไปทำให้เหมือน ไปสร้างเหมือนกับน้ำหนักของลูกใช่ไหมคะตัวไขมันใช่ค่ะซึ่งไขมันพวกนี้เขาจะไปเกาะอยู่ที่แถวไหล่กับลำตัวค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะไปเพิ่มน้ำหนักอ๋อ ค่ะ
อืม
บางทีถ้าคลอดถ้าคลอดทางช่องคลอดเนี่ยในกรณีที่คุณแม่คุมน้ำตาลไม่ดีอ่ะก็จะทำให้มีภาวะติดไหล่เพิ่มขึ้นได้
หมายถึง
เพราะเพราะว่า
คลอดคลอดติดไหล่ใช่ก็คือหมายถึงว่า
ติดไหล่
ลูก
ก็
คลอด
ออกมาไม่ได้
คือหัวออกมาแล้วไหล่ออกมาไม่ได้เพราะว่าไหล่แบบเหมือนใหญ่เกินไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แต่ว่าไหลออกไม่ได้ค่ะ ใหญ่ขึ้นใช่ก็เป็นภาวะฉุกเฉินก็อันนี้เป็นภาวะอันตรายค่ะ
อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันเนาะ
ผ่าคลอดค่ะ <laughs> โอ้ย
เออก็ต้องผ่าคลอดแล้วอย่างนี้มันเกี่ยวไหมคะว่าอ่ะขอถามคำถามเซ่อๆนิดนึงคุณหมอว่าแล้วพอเด็กคลอดออกมาอ่ะสมมติปลอดภัย
อืม ค่ะ
แต่มันจะทำไปให้เด็กคนเนี้ยกลายเป็นเด็กอ้วนไหมเป็นเป็นแบบนึกออกไหมเป็นโรคอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็น เออ
เกี่ยวไหมคะ
เบาหวานไปโดยปริยายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าก็มีความเสี่ยงค่ะก็คือถ้าคุณแม่ที่เป็นเบาหวาน เป็นทั้งที่เป็นเบาหวานก่อนตั้งครรภ์แล้วก็เป็นระหว่างตั้งครรภ์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุมได้ไม่ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่ลูกเนี่ยจะน้ำหนักเกินตัวอ้วนแล้วก็ในอนาคตเขาก็มีโอกาสจะเป็นเบาหวานด้วย
โอ้ย
อุ๊ย
อันนี้น่ากลัวมากคุณผู้ชม
จริง
เพราะฉะนั้น
อันนี้มีใช่ค่ะพี่แหม่มหนูขอโทษนะคะอันนี้ประสบการณ์ตรงอีกเช่นเดียวกันค่ะหลานหนูเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุยังน้อยเลยค่ะ
เออ ไม่ ค่ะ อืม
แล้วแบบคุณแม่เขาไปตรวจเจอมาอย่างเงี้ยค่ะแต่เปิ้ลไม่ทราบสาเหตุต้นนะนะว่าว่าทำไมถึงไปตรวจแล้วไปพบว่าเป็นเบาหวานแล้วเด็กอ่ะต้องฉีด
เป็นเออ
ฉีดเองอ่ะพี่พี่แหม่มฉีด
อินซูลิน
ซึ่ง
เข็ม
อืม
ซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเด็กไง
ใช่ถูกต้อง
ถูกไหม โอ้ย ตายแล้ว เอางี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ให้พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อว่าแล้วจากตรงนี้ไปเนี่ยเราจะมีวิธีป้องกันหรือดูแลหรือระมัดระวังยังไงเพิ่มขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ สักครู่ค่ะ กลับมาต่อกันถึงเรื่องภาวะการเป็นเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์นะคะ เมื่อกี้ยังคุยกันสนุกสนานตื่นเต้นกันอยู่เลยว่าแบบเอ๊ะยังไงที่บอกน้องเปิ้ลบอกว่ามีหลานจะต้อง
ใช่ค่ะต้องฉีดฉีดอะไรนะคะคุณหมอเขาเรียกว่าอินซูลิน
ฉีดแล้วว่า
อินซูลิน
นะคะ
อินซูลิน
ค่ะ
ฉีดเองค่ะพอโตมาแบบคือเขาก็เป็นเป็นมาตลอดนะคะเจ็ดขวบอย่างเงี้ยฉีดเองได้แล้วค่ะ
ค่ะ แต่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างนั้นไง
ใช
เอ่อแล้วมันมันเสี่ยงยังไงอีกคะคุณหมอถ้าเกิดสมมุติว่าพอเราตรวจเจอในเคสที่ไม่ได้เป็นเบาหวานมาก่อน
อะค่ะ
แต่มาเป็นระหว่างตั้งครรภ์อย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังยังไงทั้งตัวคุณแม่ด้วยและทั้งตัวเด็กในท้องด้วย
ระมัดระวังใช่ไหมคะหมายถึงว่า
มันมันเสี่ยงยังไงคะค่ะ
มันมันเสี่ยงยังไงใช่ไหมคะก็นอกจากที่บอกมาเช่นลูกตัวโตคลอดเองลำบากโอกาสผ่าตัดคลอดเพิ่มขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คะแล้วก็หลังคลอดออกมาเนี่ยบางทีก็ลูกเขาก็จะมีภาวะน้ำตาลต่ำได้ค่ะแล้วก็บางทีก็จะหายใจหอบเหนื่อยตัวเหลืองอย่างนี้ได้ค่ะ
อืม โอ้ย
คือมันอันตรายมากนะกับการที่เราตามใจปากเนี่ยมันไม่ได้
ใช่
ใช่จริง
เพราะฉะนั้นเออเมื่อกี้ที่คุยกับน้องเปิ้ลไงว่า เอ๊ะ เรานึกว่าเราจะทิ้งตัวได้พอเราท้องเก้าเดือนเราจะสามารถรับประทานอาหารอะไรก็ได้เต็มที่ได้ไหมคะคุณหมอ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
โอ้
ค่ะต้องคุมต้อง
กลับกลาย
ว้าว
อดทนเนาะ
ใช่ไหมคะกลับกลายเป็นว่าคนที่เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์กลับต้องดูแลตัวเองมาก
ค่ะ
ขึ้น
ใช่
เรื่องในเรื่องอาหารการกินเพราะว่าทุกอย่างคือมีส่วนที่จะทำให้แบบเป็นเบาหวานได้แล้วถ้ายิ่งเป็นเบาหวานเนี่ยก็คือจะยิ่งอันตรายมากเลยในขณะตั้งครรภ์แต่ทีเนี้ยค่ะคุณหมอในเมื่อมันทานไปแล้วอ่ะแล้วแบบว่า
อืม อืม <laughs>
<laughs> น้ำน้ำตาลมันขึ้นไปแล้วมีความเสี่ยงไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราจะทำยังไงที่แบบว่าให้ลดปริมาณความเสี่ยงหรือว่าลดปริมาณพวกน้ำตาลเหล่านี้ลงได้บ้างอะค่ะ
เออ เออ
โอเคค่ะเป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะก็อันนี้คือถ้าเรา
ค่ะ
สงสัยหรือมีภาวะอันนี้สรุปคือถ้าเป็นวินิจฉัยแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าวินิจฉัยแล้วเนี่ยว่าเป็นเช่นเป็นเบาหวานในระหว่างตั้งครรภ์อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีการเจาะน้ำตาลค่ะเจาะ เจาะระดับน้ำตาลว่าระดับน้ำตาลของเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่ ควบคุมได้ไหมค่ะถ้าเกิดว่าเราก็จะมีเจาะน้ำตาลเช่นตอนเช้าก่อนที่แบบก่อนจะรับประทานอาหารเลยค่ะแล้วก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงหลังทานอาหารเช้ากลางวันเย็นค่ะ
อืม ก็คือมอนิเตอร์ให้อย่างละเอียดเลย
มอนิเตอร์ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วพอเราเห็นสมมุติระดับยังไม่น่ากลัวมาก เราต้องทำไงคะ ก็ maintain ไปก่อนดูแล
อ่า
ระวังไปก่อน แต่ถ้าเกิดสมมุติระดับมันเริ่มสูงขึ้น จุดไหนที่คุณหมอว่าอ่ะมันจะต้องปฏิบัติการยังไงอะคะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยก็เจาะมอนิเตอร์ไปก่อนค่ะถ้าเกิดระดับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าระดับน้ำตาลเนี่ยอยู่ในช่วงที่โอเคควบคุมได้ค่ะแล้วก็จะมีการ
ค่ะ
ควบคุมอาหารกินอาหารที่มีประโยชน์ก็จะมีการแบ่งว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็
อื ม
ค่ะ
จะแนะนำให้ออกกำลังกายค่ะการออกกำลังกายก็คือจะทำให้การควบคุมเบาหวานเนี่ยดีขึ้น
อืม
ค่ะ
อ
อืมต้องเอ็กซ์ไซส์ด้วยเนาะเพื่อที่
ื ม
ใช่
มันจะได้แบบไปช่วยกันเผาผลาญหรืออะไรแล้วถามเพิ่มเติมค่ะคุณหมอว่า
ค่ะ
อย่างที่คุณหมอบอกว่าโอเคเด็กออกมาอาจจะมีภาวะการเป็น เอ่อน้ำตาลต่ำ
น้ำตาลต่ำ
หรือใดๆอะไรอีกเนี่ยแล้วมีถึงขั้นเป็นพิการอย่างนี้ไหมคะ
ความพิการเนี่ยจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าในกรณีที่เป็นคุณแม่ที่เป็นเบาหวานก่อนท้อง
อื
อ่า
ค่ะอ่าเขาจะมีภาวะเสี่ยงกับลูกมากกว่าค่ะ
ม
ค่ะ
ก็คืออ่าอย่างเช่นว่าเรื่องของหัวใจ มีรูรั่วค่ะหรือว่ามีพวกไขสันหลังไม่ปิดค่ะก็จะเจอเพิ่มขึ้นในคนที่เคยเป็นเบาหวานมาก่อนค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆการวินิจฉัยให้ได้ว่าอันเนี้ยเป็นเบาหวานก่อนท้องหรือเป็นระหว่างเพิ่งมาเป็นตอนท้องเนี่ยก็สำคัญเพราะว่าความเสี่ยงแม่ลูกก็คือจะไม่เท่ากัน
อืม อื
อืม
ม
โอ้ยเรื่องประวัติมันน่ากลัวจริงๆนะคะพี่แหม่มคือลามไปยันถึงแบบความพิการอะไรอย่างเงี้ยได้เลยอ่ะ
มาก ยาวนะยาวนานเลยนะ
ยาวนาน
จริง
เออแล้วมันต้องรักษายังไงคะคุณหมอ
คือ ค่ะ
รักษาใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงตั้งครรภ์แบบที่ที่คุณแหม่มบอกที่ที่คุณแหม่มถามนะคะก็คือถ้าน้ำตาลคุมได้ไม่ดีเนี่ยเราก็จะต้องส่งปรึกษาทั้งทางโภชนาการก่อนนะคะให้เขาแบบดูว่าอาหารที่กินจริงๆเนี่ยดีไหมนะคะแล้วก็จะไปอาจจะปรึกษาคุณหมออายุรกรรมค่ะก็คือถ้าคุมไม่ได้ไม่ดีเนี่ยก็ต้องใช้ตัวช่วยก็คือจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยาอินซูลินเหมือนที่คุณเปิ้ลได้บอกไปค่ะก็คือเพื่อให้ระดับน้ำตาลเนี่ยอยู่ในค่าที่เหมาะสม
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ก็ต้องฉีดอินซูลินเข้าไป
ใช่ค่ะ
แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ ทุกคนที่ตั้งครรภ์อยู่ก็ดูแลตัวเองในเรื่องของอาหารการกิน ให้ดีดีกว่าเนาะเราไม่อยากไปถึงจุดที่จะต้องมานั่งใช้
ใช่ค่ะ
ต้องฉีดอ่ะ
ยาหรือฉีดยาหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันถึงจุดนั้นจริงๆมันก็ต้องเป็นอินซูลินแล้วมีหนักกว่านั้นไหมคะคุณหมอ
ใช่ ค่ะ
อ่า
หนักกว่าที่แบบจะต้องฉีดอินซูลิน
อินซูลินเนี่ยน่าจะเป็น standard treatment แล้วค่ะแต่ว่าก็
ค่ะ
เบาหวานนะคะก็คือนอกจากถ้าสมมติว่าใช้อินซูลินแล้วก็ยังคุมได้ไม่ดีก็อาจจะมีผลกับลูกค่ะก็คือเขาจะทำให้ลูกแบบนอกจากตัวใหญ่ไปเพราะว่าไขมันสะสมเยอะค่ะหรืออาจจะทำให้เป็นแบบลูกตัวเล็กก็ได้เพราะว่ารก
ค่ะ ค่ะ
อืม
เสื่อมค่ะทีนี้ก็จริงๆก็คือนอกจากมอนิเตอร์น้ำตาลของแม่แล้วเนี่ยก็ต้องมอนิเตอร์ลูกด้วยค่ะ
อืม ค่ะ หนักข้อเข้าไปอีก
มอนิเตอร์ลูกเช่นต้องมาติดดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะว่าเขายังสุขภาพดีไหมถ้าสมมติว่ารกเสื่อมน้ำคร่ำน้อยน้ำคร่ำมากไปสุขภาพไม่ดีก็อาจจะต้องแบบคลอดก่อนกำหนดมันก็จะเป็นเรื่องของ อ่า sequence หลายๆอย่างตามมาได้
โอ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเหมือนกันเนาะ
ใช่จริงค่ะนี่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเราผ่านมาได้นี่ถือว่าก็ก็เรียกว่าบุญพอสมควรนะ
โอ้
สองท้องที่ไม่มีภาวะที่แบบว่าเออ
อืม
จริง
ที่เป็นแบบแบบเบาหวานเลยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ก็
ค่ะ
อืม
ยังมีแบบคุณแม่หลายๆท่านที่คิดอยากจะแบบตั้งครรภ์หรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่แล้วดูอยู่เงี้ยค่ะคุณหมอคิดว่าคุณหมอมีเอ่อคำแนะนำอะไรกับคุณแม่ทุกๆท่านบ้างไหมคะว่าถ้าเกิดเป็นเบาหวานแล้วแล้วจะต้องดูแลตัวเองยังไงหรือว่าไม่เอ่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ป้องกัน
อืมค่ะก็สิ่งที่สำคัญเลยอะค่ะก็คือเรื่องของการกินนะคะการรับประทานอาหารก็คือต้องทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นเน้นเป็นพวกผัก
ค่ะ
ผักผลไม้ที่ไม่หวานค่ะเป็นมีไฟเบอร์เยอะๆนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
ของหวานๆมันๆจริงๆก็ไม่ควรค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นตั้งแต่แรกค่ะแต่ว่าถ้าเรากินไปมากๆจนแบบเรามีภาวะอ้วนขึ้นมาเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงขึ้นไปอีกค่ะเพราะว่ามันก็มีผลทั้งกับแม่กับลูกเนาะในระยะสั้นระยะยาว
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะอืม
ก็คือทานอาหารครบห้าหมู่นั่นแหละ
ใช่ออกกำลังกายให้เหมาะสมค่ะแล้วก็ควบคุมควบคุมอ่าน้ำหนักค่ะก็เข้าใจว่าคนท้องก็ด้วยฮอร์โมนก็จะแบบอยากทานอาหารเพิ่มขึ้นหิวบ่อยค่ะแต่ว่าก็ก็จะแนะนำคุณแม่ว่าแบบก็ให้นึกถึงลูกเอาไว้ค่ะแล้วก็อดทนนิดนึงค่ะบางทีมันห้ามกันไม่ได้ค่ะแต่ก็ต้องแบบอาจจะเปลี่ยนสมมุติว่าบางทีอยากกินทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็มันก็ไขมันมันก็อาจจะแบบเพิ่มน้ำหนักเกินไปค่ะก็อาจจะแบบเปลี่ยนเมนูหน่อยมาเป็นของที่
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อ่า
ทุเรียนทอด
ทุทุ <laughs> หนัก
หนัก
หนักกว่าเดิม
กว่าเดิม
หนักกว่าเดิม
เป็นแบบแอปเปิลอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อ่า
ม
ฝรั่งเงี้ยค่ะก็จะดีกว่า
แต่มันจะแก้ความอยากไม่ได้เลยสิคะคุณหมอถ้าเปลี่ยนจากแบบทานแบบลูกนึงเป็นสักพลูนึงให้มันหายอยากอย่างนี้ได้ไหมคะ สักเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะพี่แหม่ม
ก็ ต้องดูดูเป็นความเสี่ยงก่อนแต่ว่าจริงๆก็อยากจะให้คุมให้เป็นแบบดีๆไปก่อนค่ะ
โอ้ ก็คือไม่ได้อะไรค่ะคุณหมอ <laughs> หมอก็ไม่อยากให้ทานเลยอะค่ะแล้วคราวนี้ถามอีกหนึ่งคำถามว่าแล้วเมื่อสมมุติอ่ะโอเคเป็นแล้วเนี่ยนะคะก็ทำการรักษาจนกระทั่งคลอดออกมาแล้วเรียบร้อยเนี่ย มันจะมีผลระยะยาวไหมคะที่ว่าการเป็นเบาหวานนั้นมันจะติดตัวแม่ด้วยแล้วก็ติดตัวลูกไปอีกเลยอะ
อืม
ก็มีค่ะ
อื
อืม
ม
ค่ะก็สมมติอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วมาเป็นตอนที่ท้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หลังคลอดเนี่ยประมาณสัก สี่ถึงสิบสองสัปดาห์ค่ะก็จะมีต้องมาตรวจน้ำตาลซ้ำก่อนรอบนึงค่ะว่าเอ๊ะที่เราเป็นไปเนี่ยมันหมดไปหรือยังมันเป็นแค่ช่วงท้องหรือเปล่าค่ะหรือว่าเราเนี่ยยังเป็นต่อไปแล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าตรวจแล้วไม่เป็นเนี่ยในทุกๆปีอะค่ะอ่าก็จะมีแบบตาม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
guideline นะคะก็หนึ่งปีบ้างสามปีบ้างแล้วแล้วแต่ guideline ค่ะก็ต้องมาตรวจดูค่าน้ำตาลด้วยว่าเราเป็นเบาหวานหรือยัง
ค่ะ อื
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าคนที่เคยเป็นเบาหวานตอนท้องเนี่ยประมาณสัก
ม ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในอีกประมาณยี่สิบถึงเกือบเกือบสามสิบปีเนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นเบาหวานระยะยาวได้
คือมีความเป็นไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็อย่าละเลยหรือว่าอย่ามองข้ามนะคะและสำหรับสุภาพสตรีที่กำลังตั้งครรภ์อยู่หรือว่ามีแพลนว่าอยากจะมีมีลูกแล้วอยากจะเริ่มมีลูกอีกคนนึงหรือมีลูกคนแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามดูให้ดีว่าเอ๊ะเรามีภาวะไหมหรือว่ามีความเสี่ยงแบบไหนแล้วก็เราควรจะต้องระมัดระวังป้องกันยังไงบ้างนะคะยังไงก็ไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็อย่านิ่งนอนใจเพราะว่าเรื่องของการเป็นเบาหวานทั้งก่อนตั้งครรภ์แล้วก็ระหว่างการตั้งครรภ์นั้นอันตรายทีเดียวเชียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์แพทย์หญิงวิรดาดุลยพัฒน์นะคะสาขาวิชาเวชศาสตร์มารดาและทารกปริกำเนิดนะคะภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาแล้วก็ขอบคุณน้องเปิ้ลภารดีมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาสำหรับเราสามคนแล้วนะคะลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะว่าเรามีเรื่องราวอะไรน่าสนใจมาเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมกันอีกค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ